สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ ช่องลุงวาพาเพลินนะครับ วันนี้ลุงวาพาเพลินจะมาพามาเพลิน มาดู อบต้นต้นหน่อกล้วยนาค อันนี้จะเป็นต้นกล้วยนาคกล้วยนาคยักษ์นะต้นต้นใหญ่สุดๆเนี่ย เขาจะสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยล่ะท่านผู้ชมครับ พอดีได้ไปได้มาสองหน่อ ก็เลยมันมีหน่อแยกหน่อหนึ่งที่ลุงวาสับแล้วมันมันเสียหาย ก็เลย เอ่อ มีรากติดมานิดนึง ก็เลยลองมาลองอบดูนะเนี่ยนะครับ อม อบได้ประมาณอ่ะมีมีตัวอะไรเล็กๆ <laughs> แมลงแมลง นะอบได้ประมาณสัก สองวันสามวันแล้วน้องจะกำลังจะแทงยอดขึ้นมา ต้นเขาจะเป็นต้นสีสีน้ำตาลเข้มปนแดงเลย สวยมากนะ เพื่อนๆเห็นไหมเวลาลูกของเขาเนี่ยจะเป็นลูกสี สีม่วง สีน้ำตาลเข้มออกม่วงเลยนะ สวยมากเลยลุงวาเห็นแล้ว อืม ก็เป็นกล้วยนาคที่คลิปก่อนๆที่ลุงวาไปถ่ายให้ดูนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ อันนี้เลยเสียดายว่าตอนแรกว่าจะเอาทิ้ง เฮ้ยมันมีนาคมันมีรากติดก็เลยสองสามรากนี่แหละลุงวาก็เลยมาชำไว้ในกระถาง อ่าต้องรอไปอีกสักจะรอดหรือไม่รอดต้องรอดูไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กล้วยนาคนะเป็นกล้วยสิริมงคลนะปลูกไว้หน้าบ้านหลังบ้านภายในบริเวณบ้านเนี่ยจะดีมากเลย เป็นกล้วยมงคลนะครับ ตามคำโบราณบอกว่า ปลูกไว้กันคุณไสยสิ่งที่ไม่ดีเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลุงวาก็จะอบต่อไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ว่าเขาจะโผล่ยอดแทงยอดขึ้นมาไหมหรือว่าเขาจะ ตายหรือไม่ตายหรอก <laughs> นะครับ หน่อหนึ่งเนี่ยโห หลายร้อยบาทเลยตอนนี้ก็ตามหากันจ้าละวันเลยเป็นกล้วยโบราณหายาก นะครับลุงวาได้มาสองหน่อ ก็รอลุ้นว่าจะมีหน่อมาไหมนะครับตอนนี้ไปปลูกไว้เรียบร้อยแล้วอืม โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจลุงวาด้วยนะครับตัวไวๆนะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ